พบกันต่อในรายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหวทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของคาวาซากิ ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตรุ่นใหม่ นั่นก็คือ Ninja ZX-25R ปี 2020 ซึ่งขณะนี้มีคุณผู้ชมจำนวนมากสนใจติดตามข้อมูลข่าวสารกันอย่างใกล้ชิด จากคลิปวิดีโอ teaser ล่าสุดคลิปที่ 8 ของคาวาซากิได้มีการเผยแพร่ออกมาเมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2562 ที่ผ่านมา เป็นการโชว์ซุ้มเสียงที่เร้าใจของเครื่องยนต์ 4 สูบเรียง 250 ซีซี โดยให้ชื่อคลิปว่า Screaming Inline 4 Power หลายคนให้ความชื่นชอบ แต่อีกหลายคนก็บอกว่าเสียงดูอั้นๆ ดูเหมือนยังไม่เต็มที่ ต้องบอกเลยครับว่าเป็นเสียงท่อ standard ที่ไอเสียต้องมีการไหลผ่าน catalytic converter ถึง 2 ท่อน ต้องผ่านหม้อพักซับเสียงขนาดใหญ่ ส่งผลให้เสียงท่อนั้นไม่ลั่นหรือไม่แผดลั่นอย่างที่หลายคนต้องการ คงต้องรอให้มีการไปเปลี่ยนเป็นท่อสูตรนะครับ รับรองว่าเสียงสนั่นเร้าใจอย่างแน่นอน ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูก็จะเห็นนะครับว่าในคลิปวิดีโอชุดนี้ผมได้มีการติดตัวเลขเอาไว้ ให้ดูว่าแต่ละเกียร์นั้นวิ่งอย่างไร ในคลิปวิดีโอที่มีการโชว์เสียงท่อไอเสีย 4 สูบเรียงชุดใหม่นี้คาวาซากิทดลองวิ่งโชว์เสียงเครื่องยนต์เพียงแค่ 4 เกียร์เท่านั้น โดยในช่วงแรกนะครับวิ่ง 3 เกียร์ จากเกียร์ 1 ขึ้นมาเกียร์ 2 และเกียร์ 3 และมีการ change เกียร์ลงต่ำและเกียร์ 2 จนถึงเกียร์ 1 จากนั้นได้มีการลากรอบเครื่องยนต์ขึ้นไปจนถึงรอบสูงสุดจนกระทั่งรอบตัด จึงมีการสับเข้าเกียร์ 2 3 และ 4 จากนั้นก็มีการ change เกียร์ลงต่ำเหลือ 3 เหลือ 2 เหลือ 1 ก่อนจะปิดท้ายคลิปด้วยการลากรอบเกียร์ 1 ขึ้นไปสูงสุดจนรอบตัดอีกครั้งหนึ่ง นี่คือเสียงเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงบล็อกใหม่ กับการใช้เกียร์ทั้งหมด 4 เกียร์ โดยเป็นการลากเกียร์จนรอบตัดที่เกียร์ 1 เพียงเกียร์เดียวเท่านั้นครับ อย่างไรก็ตาม ขณะนี้มีกระแสข่าวเชิงลึกยืนยันเข้ามาที่ผมโดยตรงครับว่า Ninja ZX-25R รุ่นใหม่ จะมีแรงม้าสูงสุดที่ 46 แรงม้าที่ 15,000 รอบต่อนาที ย้ำนะครับว่า 46 แรงม้าที่ 15,000 รอบต่อนาที ซึ่งก็อยู่ในความคาดหมายนะครับ เพราะว่าในช่วงที่ผ่านมานั้น ผมก็บอกไปแล้วว่าจะไม่เกินไปกว่า 47 แรงม้า ถ้าเปรียบเทียบตัวเลขแรงม้าสูงสุดกับ Ninja 400 ก็จะเห็นว่าแรงม้าสูงสุดนั้นทำได้ 45 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาที ส่วน Ninja ZX-25R 46 แรงม้าที่ 15,000 รอบต่อนาที ซึ่งจะสูงกว่า 1 แรงม้า แต่ว่ารอบเครื่องยนต์นั้นสูงกว่ากันถึง 5,000 รอบต่อนาทีเลยทีเดียว หลายคนสงสัยเรื่องของความเร็วสูงสุดนะครับว่า ZX-25R นั้นจะเหนือกว่า Ninja 400 หรือไม่ คำตอบในขณะนี้ไม่สามารถยืนยันได้เต็มปากเต็มคำ แต่ว่าจากการวิเคราะห์ข้อมูลในเชิงลึกแล้ว น่าจะเหนือกว่า Ninja 400 นิดหนึ่งครับ ด้วยราคาค่าตัวที่สูงกว่า บวกกับเครื่องยนต์ 4 สูบเรียงบล็อกใหม่ รวมถึงออปชั่นต่างๆที่มีมากมายหลายอย่าง ทั้งคันเร่งไฟฟ้า Throttle by Wire Riding Mode รวมถึง Kawasaki Traction Control Quick Shifter ทั้งหมดนี้นะครับเป็นจุดออปชันที่เหนือกว่า Ninja 400 อย่างมากมาย ดังนั้นถ้าหากว่า ZX-25R หรือ ZX-25R รุ่นใหม่ จะวิ่งสู้ Ninja 400 ไม่ได้ คงเป็นคำตอบที่ไม่ใช่อยู่ในความเป็นจริงอย่างแน่นอน ผมมีความเชื่อมั่นครับว่า ZX-25R รุ่นใหม่ จะวิ่งได้เร็วสูงสุดเหนือกว่า Ninja 400 ไม่มากครับคำถามที่ทุกคนต้องถามในขณะนี้ก็คือว่า กำหนดการเปิดตัวของ ZX-25R รุ่นใหม่ จะอยู่ในช่วงเดือนไหนของปีหน้าคำตอบก็คือเดือนมกราคมปี 2563 อย่างแน่นอนครับ ส่วนกระแสข่าวในโลกออนไลน์ที่มีการปล่อยออกมาว่า จะมีการเปิดตัวในช่วงกลางปีหน้า ปลายปีหน้าก็คือปลายปี 2563 นั้น บอกเลยครับว่าเป็นไปไม่ได้ เรื่องราวของ ZX-25R จะเป็นอย่างไร ติดตามกระแสข่าวกันต่อไปในโอกาสหน้าครับ